มาต่อกันค่ะทุกคน ก็นะจะมาขายของออนไลน์เนี่ย ลงทุนหลักหมื่นนะได้กำไรหลักหมื่นค่ะนะ ก็จากที่ขายไม่เป็นนะก็ขาย ได้ขายดีอ่ะ เราก็เลยบอกตัวเองเนาะณวันนี้มันทุกวันนี้มันมีเจอคนสองด้านเนาะทุกคน เฮ้ยเราก็มานั่งคิดว่าตอนนั้นน่ะเราข้ามผ่านมาได้ยังไงวะ เราทำเหมือนเราหูหลับหูหลับตาทำเนี่ยเราไม่สนใจเลยว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอ่ะ เนาะเราลองไปนึกถึงตอนนั้นน่ะที่แบบว่าเราขายดีขายปังมากๆแล้วก็หาเงินขายดีจนแบบขายได้จนแบบ ขายส่งเองขายน้ำพริกก็ขายได้เคยขายน้ำพริกนะคะ โพสขายน้ำพริกก็ ไปขายกับคนในห้างไม่รู้ก็คือพี่เขาเป็นฐานลูกค้าเก่าเขาอยู่เราอยู่แล้วอ่ะตอนนั้นก็มี ไอทีเนาะรู้จักคนที่ทำงานที่ไอทีอ่ะไปขายอะไรพี่เขาก็อุดหนุนนะ แต่ทุกวันนี้คนเหล่านั้นเขาก็ออกงานจากตรงนั้นไปแล้วนะ แต่ด้วยความที่ณปัจจุบันเนี้ย เราก็คือถ้าแบบเรากลับไปตอบแทนบุญคุณเขาเหล่านั้นไม่ได้แล้วอ่ะ คนที่ทำงานในไอทีคนที่ เพราะว่าพวกเขาดีกับเรามาก นะถึงแม้ว่าเราไปชวนเขามาทำอ่ะส่วนมากเขาไม่มาขายกันหรอก แต่เราไม่เคยชวนใครมาขายอ่ะเรามีแต่ไปขายของให้เขา นะที่ผ่านมาเนาะ ก็ไม่เคยว่าพี่มาทำแต่ก่อนก็ไม่ได้ขายของอะไรนะช่วงนั้นอ่ะก็ขายแต่แบบขายขนมเนาะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ขายแต่ขนม แล้วก็มันตั้งใจขาย Apple Detox จากที่เปิดบิลแค่300เองนะ ลงทุน300จนมาไปรับจ้างเนาะ เถ้าแก่รับจ้างเขาก็ได้ตังค์ก็เก็บไว้อย่างเงี้ย แล้วก็รวมๆกันแล้วก็มาเปิดบิลขั้นต่ำ 1,000 เนาะ แล้วก็ตั้งใจโพสต์ขายโอ้ยขายไปขายมาขายได้เดือนเดียว ขายดีขายได้โอ้ขายได้แค่นั้นดีใจเลยนะ ขายได้ประมาณเดือนละ500ซอง 7-8 เดือนอ่ะ อธิษฐานจิตขอเจอคนที่แบบทำไงได้ตังค์เยอะๆไวๆอ่ะ แต่พอทำเอาไปเอามา มันไม่ใช่ทางเราสินะก็มาขายกระเป๋า ก็เอาไปเอามา ยอดขายตกลงนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำยังไงนะ จนทำให้แบบก็ขยันตั้งใจนะตั้งใจแค่ไหนก็โหทำยังไงวะ ขนาดเรียนรู้อะ เราก็รู้แล้วหรอว่าทำยังไง จนแบบว่าหรือว่าดวงเราเคยคิดเหมือนกันนะ ดวงเราแบบ สงสัยคู่กับการขายดีท็อกแน่เลยอะ แล้วทำไมขายกระเป๋าแล้วเป็นแบบนี้อะเคยคิดนั่งคิดลบอะนะทุกคน ก็ไม่โทษใครหรอกนะไม่ได้โทษแบรนด์ไม่ได้โทษอะไร คือสังเกตตัวเองอะนะ ก็นี่ค่ะก็เลยกลับมาตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจทำสร้างตัวตนเนาะ หนึ่งเลยค่ะนะวันนี้คือวันที่เราต้องโปรแกรมจิตตัวเอง เมื่อกี้ก็ได้ตังค์10 บาท หรือว่าเราสั่งจักรวาลไม่เข้าใจวะ <laughs> เราก็เลยอธิษฐานว่าขอบคุณเงินล้านที่รักฉันฉันรักเงินล้านเงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาเงินหาง่ายได้มาบ่อยเมื่อกี้ขอบคุณเฉยๆค่ะพี่ขอบคุณเงินเล่นไปค่ะแล้วก็มีป้าเนี่ยให้เงินมา10 บาทนะ แล้วก็ดีใจแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ได้อีกนะขอบคุณมากเลยนะ ป้านี้แหละป้าอยู่ในซอย พี่ก็อยากจะขอบคุณ ATM เหมือนกันนะตอนนี้ ATM โดนตัดทุกใบแล้วแต่ก่อนมี ATM ทุกบัญชีทุกธนาคาร จากที่มีทุกบัญชีทุกธนาคารเนาะ เราต้องมาเริ่มสำนึกรู้คุณเขาใหม่แล้วแต่ก่อนเงินเข้าทุกธนาคารทุกบัญชีค่ะ ที่ขยันตั้งใจขายของออนไลน์มานะ ขอบคุณนะ ATM ต่อไปนี้เราจะกลับมามี ATM ทุกธนาคารกันนะ เงินจะเข้าทุกธนาคารกัน เงินจะหาง่ายและได้มาบ่อย แล้วเอาสมุดบัญชีทำให้ดู ตามหลักกฎแรงดูดนะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำใช่ไหม แต่เราไม่ต้องสนใจหรอกว่าจะเข้าตอนไหนแต่เราก็อธิษฐานว่าขอบคุณธนาคารกรุงเทพนะรักนะ ขอบคุณที่ดึงดูดลูกค้าโอนเงินเข้าธนาคารกรุงเทพ ตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะง่ายๆสบายๆให้เรามีเหลือเก็บทุกบัญชีนะขอบคุณธนาคารกรุงเทพขอบธนาคารออมสินขอบคุณนะรักนะธนาคารกสิกรแล้วก็กรุงไทยหรือทุกธนาคารที่มีในประเทศไทย ต่อไปนี้จะไม่แค่มีเงินเฉยๆแต่จะเป็นเงินเก็บของฉันทุกบัญชีฉันจะเก็บไว้ลงทุน ทำธุรกิจให้ร่ำรวยแล้วก็ช่วยเหลือสังคม ทำบุญทำดี หรือทำให้ชีวิตของครอบครัวฉันสุขสบายแล้วก็มีเงินให้พ่อให้แม่ มีเงินสร้างบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป อธิษฐานก่อน เดี๋ยวผลลัพธ์มาทีหลัง แล้วให้เราวันนี้คือวันที่เราต้องขอบคุณทีแรกวันแรกคือการขอบคุณบอกรักตัวเองใช่ไหมคะขอโทษแล้วก็ขอบคุณบอกรักแล้วก็โปรแกรมจิตตัวเอง เนาะ แล้วก็ อาจจะสวดมนต์ก็ได้ณปัจจุบันนี้มารู้เคล็ดลับในการสวดมนต์นะคะทุกคนสวดคาถาบ้านจักรพรรดิคาถาเงินล้าน หรือถ้าเราไม่สวดก็ได้เราโปรแกรมจิตนะใช้จิตใต้สำนึกในการโปรแกรมจิตเอา กฎ เขาเรียกว่ากฎแรงดูดเนาะยักษ์จินนี่ที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ปกติเราไม่ได้ปลุกเขาขึ้นมาทำอะไรเลยอะ เราให้เขาอยู่เฉยๆนิ่งๆเขาก็อยู่เฉยๆนิ่งๆแต่วันนี้คุณสั่งเขา ขอบคุณที่นอนที่ทำให้เรานอนหลับสบาย ขอบคุณผ้าห่ม ที่ทำให้ผมอบอุ่นแล้วก็นอนหลับสบายนะเราจะพูดยังไงก็ได้กับที่นอนของเรา อธิษฐานแบบไม่ต้องคาดหวังว่าจักรวาลจะให้อะไรขอบคุณจมูกนะฉันรักเธอนะที่สุดเอาออกซิเจนดีๆมาเลี้ยงร่างกายของฉัน ขอบคุณน้ำเสียงนะฉันรักเธอนะขอบคุณน้ำเสียงของฉันที่ทรงพลัง ขอบคุณเงินในกระเป๋าของฉันที่อัดแน่นเต็มไปด้วยเงินนะ ขอบคุณสมุดธรรมะทุกเล่มที่ทำให้หนูสวดมนต์แล้วหนูมีจิตใจที่บริสุทธิ์มีได้บุญได้กุศล ขอบคุณ สบู่ล้างหน้าของฉันนะฉันรักเธอนะขอบคุณมากนะออกไปช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะ ทำให้ผิวหน้าลูกค้าผิวหน้าใส หน้าเนียนหน้าเด็กนะสวยในแบบของเขาที่เขาอยากจะสวยนะ แล้วเราก็โปรแกรมจิตเองว่า ใครที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำให้เขาหาย หน้าใสหน้าจางนะภายใน1 ถึง 7 วันนี้21 วันนี้ แล้วเราก็โปรแกรมจิตนิดเธอคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ชัดๆนิดเธอพูดจาไพเราะหนูยิ้มสวย นิดเธอรู้หรือเปล่า เธอคือ <coughs> นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเนรมิตเงินได้ นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอสวยและรวยมากนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอคือผู้หญิงที่โชคดีทุกด้านของชีวิตนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมีแฟนมีครอบครัวที่น่ารักอยู่ด้วยกันและอบอุ่น นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมีลูกที่อารมณ์ดีจิตใจแจ่มใส นอนหลับฝันดีไม่รบกวนเธอทำงานเขาจะช่วยเหลือเธอเมื่อกี้ลูกชายพี่ก็ร้อง ให้เราโปรแกรมจิตใส่ใหม่หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้พี่จะสวดคาถาเงินล้าน เพื่อใส่พลังงาน บวกบวกเข้าไปในจิตใจของเราค่ะ นะ มันเป็นไล่ลมอ่ะไล่สิ่งไม่ดีออกจาก ความคิดของเราค่ะนะพี่ก็สวดคาถาเงินล้าน ยวนอะไร <laughs> พี่น้องแบบนี้ต้องพานไปวัดด้วยเนี่ยค่อยสิเศร้า <laughs> ทำอะไรโยนไปมั่วแตกเลยเห็นไหม เอาแต่ใจอ่ะ <laughs> อย่าเป็นแบบนั้นน่ารักน่ารักเข้าใจไหมนอนได้แล้วง่วงก็นอนเถอะ ทุกคนต้องมาเรียนคลิปมหากาพย์อีกทีหนึ่งนะ ฉันมีทรัพย์สมบัติมากนชาริติเงินไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาฉันมี เงินไม่ขาดมือฉันมีทรัพย์เพิ่มขึ้น เงินหาง่ายและได้มาบ่อย คำพูดอะไรที่มันดีอ่ะคิดด้านดีพูดด้านดีอารมณ์ดีอ่ะ เกิน21วันแล้ว ผลลัพธ์จะมา ขนาดวันนี้ว่ายังได้10 บาทเลยเราต้องได้เยอะกว่านี้เอาอีกพอได้มา10 บาทบอกจักรวาลว่ามาอีกนะมาจากทางไหนก็ได้นะ มาเป็นหมื่นๆมาเป็นแสนๆมาเป็นล้านๆเลยนะ มันถึงจะพอใส่จ้านะบอกจักรวาลนะ ไม่ว่าหยิบจับอะไรมาขายก็ขอให้ขายดีขายปังประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะ ต่อไปนี้ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองประสบความสำเร็จถ้าหากว่าลูกประสบความสำเร็จแล้วลูกจะช่วยเหลือผู้คนช่วยงานจักรวาล ขอให้จักรวาลได้โปรดเมตตาและอุปถัมภ์ สินค้าที่ลูกขายขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสบู่ล้างหน้าของลูก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอบคุณช่อง YouTube นะรักนะขอบคุณเพจ Facebook TikTok นะรักนะที่ช่วยสนับสนุนให้พี่นิดอะมีรายได้ดีๆเลี้ยงดูครอบครัวถ้าหากว่าวันหนึ่งพี่หาเงินจากช่องทางไหน ช่องทางหนึ่งได้พี่จะแบ่งปันความรู้ดีๆให้จากหัวใจใครอะไรอีก
ตกตักเอาเก็บทำเลย
เนี่ยขอบคุณนะรักนะ แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองนะจากที่อาจจะโมโหลูกเนาะ ก็ค่อยคุยกับเขาขอบคุณนะรักนะขอให้มีความสุขขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีทรัพย์สมบัติเลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีนะ รักนะ ถามได้ไปเลยพี่น้อง ขอบคุณแบบจากหัวใจโดยที่เราไม่ต้องฝืนเราพูดไปแล้วอ่ะก็แปลว่าเข้าจิตใต้สำนึกของเราแล้วอ่ะ แล้วก็ปล่อยวาง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาว่าวันนี้เราโปรแกรมถ้าเราพูด ให้มันขึ้นใจเราแล้วอ่ะก็คือเป็นว่าได้แล้ว ไม่งั้นถ้าไม่ชัดมันก็เขียนเอาค่ะ หาซื้อกระดาษมาแล้วก็เขียนด้วยชอบเขียน เขียนเหมือนเราเขียนไดอารี่ชีวิตของเราชีวิตใหม่อ่ะที่เราต้องการเป็นยังไงเอาดึงอนาคตมาไว้ในวันนี้ค่ะ ว่าแล้วพี่ก็จะไปหาซื้อสมุดมาอีกสักหนึ่งพี่ไปซื้อแล้วเอาของลูกนี่แหละ เขียน เลยว่าเราอยากได้อะไรนะ ถ้าหากว่า เราขยันตั้งใจทำทุกวันนี้เราขายสินค้าของเราเนี่ย เราอยากได้อะไรเท่าไหร่ ขอให้จักรวาลส่งคนมาให้ ถ้าเราก็เชื่อมั่นเชื่อใจว่าเราจะขายดีเราจะขายปังนะสำหรับคนที่อยากจะขายของออนไลน์ไปด้วยกันนะคะส่วนใครที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่เอาความรู้ไปลองอธิษฐานจิตอยู่นะไปขอบคุณบอกรักทุกสรรพสิ่งอยู่นะแล้วก็มีความสุขแล้วก็คิดบวกแล้วก็พูดบวก แล้วผลลัพธ์จะมาค่ะนะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะ ลอง ครูบาอาจารย์บอกว่าให้สนุก คิดให้น้อยสนุกให้มาก แล้วก็ใช้พลังแบบ ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานุชเชื่อว่าสิ่งที่เราลงมือทำ สินค้าที่เราขายเนี่ย ไม่ว่าเราจะขายอะไรอ่ะ ก็ขายดีขายปังเนาะทุกคน ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองแบบนี้ อย่าคิดลบ อย่าคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ค่ะ เราทำงานเป็นลูกน้องเขามากี่ปีเรายังทำได้เลย เดี๋ยวนี้เราจะมาขายสบู่ล้างหน้าเป็นของตัวเองอ่ะ เป็นธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะทำไมเราจะทำไม่ได้อ่ะทุกคน ทำได้สิ ใครที่อยากทำก็ทักมานะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไปแล้วนะคะ ทักมาที่ Facebook นิตยากรสุภา แอดไลน์มาที่ 0985049762 สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ฟรี ขอคอร์สฟรีได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่งคอร์สฟรีให้เรียน เรียนแล้วก็ทำไปด้วยกันค่ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ